ไม่หนาวเหรอมีกูหนาวอยู่คนเดียวเลยเนี่ย ผมว่าไม่น่าใช่ห้องประชุมมันน่าจะเป็นห้องดับจิตมากกว่าตอนนี้ ก็ระหว่างนี้ที่อาจารย์จะบรรยายไปใครมีคำถามอะไร ถ้าไม่กล้าถาม เราจดใส่กระดาษไว้ แล้วเดี๋ยวส่งมาให้อาจารย์ อาจารย์จะตอบคำถามให้ แต่ส่วนถ้าใครกล้าถาม ก็เดี๋ยวออกมาถามที่ไมค์ ใช้ไมค์ในการตั้งคำถามได้ เผื่อมีใครอยากคุยอะไรกับอาจารย์ที่สุดอันนี้เรียกว่าพฤติกรรมของการที่คิดจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมาก อาจารย์เนี่ยเดินสายบรรยาย ทั่วประเทศเลยทุกจังหวัดที่ไปมา ตลาดมาในสุขภาพเริ่มไม่ดีเพราะว่าออกบรรยายเป็นประจำทุกวันก็เลยลดลดงานบรรยายลง เมื่อก่อนนี้ออกวันละสามสี่งานเดี๋ยวนี้เหลือแค่วันละงานไม่ไหวมันเหนื่อยเกินไป คนของานมาเยอะแต่อาจารย์รับไม่ไหว อาจารย์เดินสายโรงพยาบาล ทหารตำรวจ ข้าราชการเอกชนห้างร้านบริษัท โรงเรียนมหาวิทยาลัย ทุกที่อาจารย์ไปมาหมดเรือนจำน้อยที่สุดบ้างในที่นี้คิดว่าตัวเองอายุน้อยที่สุดยกมือขึ้น เท่าไหร่ สิบห้า มีใครน้อยกว่าสิบห้ายกมือขึ้น เท่าไหร่ ฮะ สิบสี่เหรอ ใช่ป่ะ หน้ามึงไม่น่าใช่นะ กูเคยดูหนังว่าโกงความตายนี่มันโกงอายุนะเนี่ย สิบสี่ ใครว่าตัวเองอายุเยอะที่สุดที่นี่ยกมือขึ้นเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ เจ็ดสิบสามโอ้โห ไม่ธรรมดา อันนี้ไม่โกงอายุอันนี้บอกอายุเลย สุดยอดเลยนี่ อายุขนาดนี้ก็ยังขวนขวายในการเล่าเรียนการศึกษา ถือว่าดีมากแม้จะเป็นช่วงสุดท้ายแล้ว ของการใช้ชีวิตแต่ก็ยังไม่เลิกเรียนรู้ศึกษา เรารู้ไหมว่าการตายมันไม่ได้จบแค่นี้มันไปต่อ ประเด็นนะ ถ้าเราศึกษาหาความรู้ไว้อย่างน้อยที่สุดแล้วเราจะเอาตัวรอดในยามยากในช่วงบั้นปลายสุดท้ายของชีวิตได้ที่อาจารย์ถามอายุ กำลังจะบอกว่าไม่มีใครสามารถโกงอายุหรือหนีอายุของตัวเองได้ คืออะไรความเฒ่าชแลแก่ชราวันนี้เราอายุสิบสี่วันนี้เราอายุสิบห้าวันนี้อายุเจ็ดสิบสาม คำถามคืออันนี้เป็นช่วงอายุที่แก่ที่สุดในชีวิตเราไหม ยังแต่ณปัจจุบันแก่ที่สุดไหม แก่ที่สุดตั้งแต่เกิดมา เพราะชีวิตที่ผ่านมาเคยอายุสิบสี่ยัง ยัง เพราะมันเพิ่งสิบสี่ปีนี้ใช่ไหม เคยเจ็ดสิบสามยังก็ยังเพราะปีที่แล้วมันเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสองอ่ะเดี๋ยวต่อไปมันก็จะเจ็ดสิบห้าเราก็จะมีโอกาสปีหนึ่งครั้งเดียวที่เราจะมีช่วงเวลาอายุที่อายุเนี่ยอยู่ครั้งเดียวอาจารย์เพิ่งครบสี่สิบเมื่อวานนี้ สี่สิบปีบริบูรณ์เมื่อวาน แต่อาจารย์บอกทุกคนว่าห้ามยินดีกับการเกิดของอาจารย์ จะไม่มีการเซอร์ไพรส์วันเกิดจะไม่มีการเป่าเค้กวันเกิดและอาจารย์จะไม่เปิดบ้านให้ใครเข้ามายินดีกับวันเกิดของอาจารย์ทั้งสิ้น บล็อกเลยทุกช่องทางและอาจารย์หยุดหนึ่งวัน นอน อยู่บ้านไลฟ์สด อาจารย์ไม่ต้อนรับไม่ต้องการให้ใครมาแสดงความยินดีในวันเกิดทั้งสิ้นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะการเกิดนำมาซึ่งความทุกข์ อาจารย์เกิดมา ตั้งแต่วันแรก จนมาถึงวันที่อาจารย์ปฏิบัติธรรมจนเข้าใจ อาจารย์เข้าใจในวันนั้นว่าการเกิดเป็นทุกข์อย่างยิ่ง อาจารย์เป็นหนี้เพราะอาจารย์เกิด อาจารย์พลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักก็เพราะอาจารย์เกิด อาจารย์แก่ได้ก็เพราะอาจารย์เกิด อาจารย์เคยป่วยเกือบตายก็เพราะอาจารย์เกิด ถ้าไม่มีการเราเกิดขึ้นมาเป็นตัวเป็นตนของเราในปัจจุบันในวันนี้ เราจะเกิดแก่เจ็บตายได้ไหม เราจะทุกข์ได้ไหม เราจะโดนทิ้งโดนอกหักโดนพัดพาผิดหวังจากของอันเป็นที่รักได้ไหมย่อมไม่ได้ อาจารย์จึงไม่รู้สึกยินดีกับการเกิดขึ้นมาในชีวิตปัจจุบันเพราะมันทุกข์มากกว่าสุข หลายคน ป่วย อาจารย์เคยเจอคนป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายลูกศิษย์อาจารย์หลายคนป่วยเป็นมะเร็ง หลายคนตายจากโลกนี้ หลายคนยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ หลายคนเดินเข้าโรงพยาบาลแล้วขอกำลังใจจากอาจารย์ว่าไม่รู้ว่าหลังจากผ่าตัดครั้งนี้จะมีโอกาสตื่นมาเจอคนหรือครอบครัวนี้อีกไหม อาจารย์บอกอยู่กับปัจจุบัน คนเราทุกคนตาย ไม่เป็นมะเร็งตายไหม คิดว่า ตาย มันไม่ได้หมายความว่าเราจะตายเพราะโรคมะเร็งนี่ถูกต้องป่ะ บางคนเนี่ยพวกเราเนี่ยขับรถเนี่ยอาจจะเดินออกไปแล้วคนรถชนตายก็ได้ อันนี้จังไม่เที่ยงแปรปรวนอาจารย์เช่นเดียวกันเมื่อกี้อาจารย์กำลังขับรถเข้ามา มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งวิ่งไอ้ทางอาจารย์ก็จะเลี้ยวไอ้ทางนั้นก็จะวิ่งต่างคนต่างมาเกือบชนเมื่อกี้นี้ คำถามคืออาจารย์อาจจะตายเมื่อกี้นี้ก็ได้แต่กูว่ามันน่าจะตายมากกว่ากูนะกูอยู่ในรถตู้ มันขับมอเตอร์ไซค์ แต่สุดท้ายมันตายง่ายไหม ง่ายร่างกายมนุษย์มันตายง่ายนิดเดียวพระพุทธเจ้าบอกว่าร่างกายเราเนี่ยบอบบางมากนะ เชื่อไหมเราเดินเดินอยู่เนี่ยเราวูบหัวเรากระแทกพื้น ตายได้ไหมตายได้แล้ว ร่างกายนี้บอบบางมากอย่าคิดว่ามันแข็งแรงนะ เราทุกคนเดินสู่ความตายเราอาจจะตายโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีหมอวินิจฉัยว่าคุณจะอยู่ได้อีกไม่เกินหกเดือนคุณจะอยู่ได้อีกไม่เกินหนึ่งปีสองปีสามปี ดังนั้นมันไม่จำเป็นต้องรอให้โรคภัยไข้เจ็บมาจู่โจมเราแล้วเราถึงจะตาย เราตายด้วยความประมาทของตัวเราเองก็ได้ เราตายด้วยความที่เราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่แล้วมีคนประมาทมาขับรถชนเราก็ได้อันนี้จังไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเลรวนแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เพราะทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อม ตลอดเวลา ดังนั้นสิ่งที่เราพึงจะกระทำและพึงจะคิดอยู่ตลอดเวลาคืออะไรมีสติรอคอยความตาย อาจารย์พิจารณาความตายตลอดเวลาเลยรู้ไหมทำไมอาจารย์ขึ้นเครื่องบินบ่อย อาจารย์เนี่ยไปบรรยายทั่วประเทศเนี่ยอาจารย์น่าจะขึ้นเครื่องบินไม่ต่ำกว่าห้าสิบหกสิบหกสิบครั้งมาแล้วในการเดินสายขึ้นเครื่องบิน เวลาขึ้นเครื่องบินอาจารย์พิจารณาเสมอว่าครั้งนี้อาจจะเป็นการตายของกูก็ได้ เครื่องบินอาจจะตกในครั้งนี้ก็ได้ กูอาจจะมีโอกาสในการสอนธรรมะครั้งนี้อาจจะไม่ถึงที่บรรยายธรรมก็ได้ อาจารย์พิจารณาความตายอยู่ตลอดเวลา ใครก็ตามที่พิจารณาความตายตลอดเวลาบุคคลนั้นย่อมไม่เดินสู่ความประมาท เพราะคนประมาทจะเดินสู่ความตาย นั่นหมายความว่าเราทุกคนต้องตาย ดังนั้นเราไม่มีเหตุไม่มีผลไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายอะไรเลยที่เราจะ ไปกังวลกับความตายที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวล อาจารย์ถึงไม่ยินดีต่อการเกิดเพราะการยินดีต่อการเกิดมันเป็นการยินดีต่ออะไรความทุกข์ ที่เกิดขึ้นในชีวิต ใครมั่นใจว่าในที่เนี้ยตัวเองเกิดมาไม่เคยทุกข์เลยยกมือขึ้น มีไหม ไม่เคยทุกข์เลยสักครั้งในชีวิตยกมือขึ้น ไม่เคยทุกข์อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม มีไหม แสดงว่าทุกคนในที่นี้ยอมรับว่าทุกข์หมด มีใครไหมในที่นี้ไม่เคยป่วยเลยแม้แต่ครั้งเดียวยกมือขึ้น ไม่มีแสดงว่าทุกคนยอมรับว่าตัวเองมีความป่วยเป็นธรรมดา มีใครในที่นี้ไหมไม่เคยแก่เลย แก่มีความหมายจากคำว่าเสื่อม คำว่าแก่ที่มาของคำว่าแก่คือคำว่าเสื่อม เปลี่ยนแปลงไปในทางที่แย่ลง ใครบ้างว่าตัวเองไม่แก่ยกมือขึ้น ไม่มี ใครคิดว่าตัวเองจะไม่ตายยกมือขึ้น ไม่มี แสดงว่าทุกคนยอมรับหมดว่าเราทุกคนเดินสู่ความแก่ความตายความเจ็บความผิดหวังใครไม่เคยผิดหวังยกมือขึ้น ไม่มี แสดงว่าเราทุกคนเดินสู่ความผิดหวังด้วยกันทุกคน ใครไม่เคยเสียใจ จากความรักบ้างยกมือขึ้น ไม่มีเลย อาจารย์ตั้งคำถามแต่ละอันมาไม่มีใครเลยสักคนเดียวที่ไม่เคยเป็นอะไรไม่เคยผิดหวังอะไรไม่เคยเสียใจจากอะไร แต่คำถาม ทำไมเราถึงยังยินดีเต็มใจกับความทุกข์เหล่านั้นที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะของตัวเราแต่ละคนทำไมคือยังยินดีเต็มใจกับความทุกข์ร้อนเหล่านั้น แปลกนะ เรารู้ว่าความรักนำมาซึ่งความทุกข์แต่ทำไมเรายอมไปเจอกับความรักแล้วยอมทดลองกับความรักทุกๆครั้งทั้งๆที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นความทุกข์ทำไมต้องเผชิญกับมันทุกครั้ง เจ็บแล้วจำนะจำแต่อยากเผชิญอีกไหมอยากเผชิญอีกอยากเจ็บอีกซ้ำๆเพราะเราคิดว่าอะไรเราคิดว่าความรักครั้งนี้จะดีขึ้นกว่าเดิม แต่คำถามคือมันดีขึ้นกว่าเดิมไหม ไม่สุดท้ายมันก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมอยู่ดี ทุกๆครั้งที่เราอะไรยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งนั้นเป็นของเรา ดังนั้นสุดท้ายแล้วเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องกลับมาพิจารณาทุกอย่างไปตามความเป็นจริงว่าอะไรก็ตามที่เราไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา เราจะทุกข์ร้อนเพราะสิ่งนั้นเสมอ ถ้าเรายึดว่าเราต้องเรียนจบตามกำหนดยึดเลยแต่ปรากฏมันไม่จบทุกข์ไหม เริ่มทุกข์แล้วเพราะอะไรเรายึดว่าเราต้องจบพร้อมเพื่อนแต่มันไม่จบพร้อมเพื่อน ถ้าเราไปยึดว่าสามีภรรยาแฟนเราจะต้องเป็นไปตามความต้องการของเรา แต่ปรากฏ มันไม่เป็นไปตามความต้องการของเราทุกข์ไหม เริ่มทุกข์แล้ว เพราะอะไรเราไปยึดมั่นถือมั่นว่าเขาต้องเป็นไปตามความต้องการของเรานี่เรียกว่าทุกข์เพราะความพลัดพรากผิดหวังจากของที่เราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา ถูกไหม ถูก ดังนั้นความหมายคือเมื่อเรายึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดย่อมทุกข์ร้อนเพราะสิ่งนั้น ถ้าเราไม่ยึดย่อมไม่เกิดความทุกข์ร้อน ดังนั้นเราต้องเลิกยึดมั่นถือมั่นในทุกๆสิ่งว่ามันเป็นตัวตนของเราเราจะได้ไม่ทุกข์ร้อนเพราะตัวตนของเราในสิ่งนั้น อาจารย์อาจจะไม่พูดเยอะ แต่เดี๋ยวอาจารย์จะใช้คำถามที่เราตั้งคำถามมา ในการตอบคำถามของพวกเราเรื่อยๆ เพราะดูพวกเราน่าจะอยากฟังคำถามคำตอบมากกว่า จะได้เป็นประโยชน์กับพวกเราว่าพวกเราต้องการรู้อะไร ในรุ่นเดียวกันในการเรียนบริบทสังคมของพวกเราว่าโดยมาก คำถามที่จะเกิดขึ้นมันจะเป็นคำถามเกี่ยวกับอะไร เอาเป็นว่าในตรงนี้ใครอยากถามอะไรก่อนด้วยไหมก่อนอาจารย์จะตอบคำถามในกระดาษมีไหมยกมือขึ้น
คู่ท่านนะครับคู่กับท่านอาจารย์นะครับเบียร์ก็นะครับให้นักศึกษาเตรียมกล้องนะครับให้เพื่อนให้เพื่อน
ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมจ๊ะ สะดวกไหมคะ ค่ะ วันนี้อ่าเพิ่งเจออาจารย์เบียร์ครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ค่ะ วันนี้พอฟังธรรมะกับอาจารย์นี้มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ ได้อะไรบ้างคะ
อ่าได้ความรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเยอะอยู่ครับแล้วก็ได้สนุกด้วยครับ
สนุกได้ด้วยใช่ไหมคะ วันนี้ได้ฟังธรรมกับอาจารย์เบียร์รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าอาจารย์มีความตลกอยู่เล็กน้อยกับนักเรียน แล้วก็รู้สึกดีค่ะที่บางที คำตอบได้คำตอบที่มันถูกต้องอะค่ะ
นะคะ
เหมือนพูดละเอียดกว่าเดิม
ค่ะ ธรรมะข้อไหนที่อาจารย์ให้แล้วจำง่ายที่สุดในวันนี้คะ
น่าจะเกี่ยวกับบาปกรรมที่ทำเกี่ยวกับสัตว์นะคะ
อ๋อ แล้วก็ในชีวิตประจำวันเนี่ยหนูมีการเริ่มเริ่มฝึกสติบ้างไหมคะ
มีค่ะ เพราะว่าปัจจุบันหนูมีปัญหาเรื่องจิตนิดนึงก็ ตื่นเช้ามาก็น่าจะทำตามแบบที่อาจารย์เบียร์ทำอะค่ะ
อ๋อค่ะ อืมถ้า หนูเป็นคนถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ ถ้าหนูจะเริ่มปฏิบัติหนูอยากเริ่มปฏิบัติจากตรงไหนก่อนคะ
น่าจะสติก่อนนะคะ แล้วก็อารมณ์ตัวเอง
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะดี
ค่ะ วันนี้ได้ฟังธรรมะจากอาจารย์เบียร์รู้สึกยังไงบ้างคะ
อ่ารู้สึกว่ารู้สึกว่าดีครับ แล้วก็ ฟังแล้วเอานำมาใช้ได้ ครับแล้วก็
อืม
ฟังแล้วผมตั้งใจฟังมากครับใช่ครับ
แล้วธรรมะข้อไหนที่วันนี้อาจารย์เบียร์สอนแล้วมันแบบเออเข้าใจง่ายที่สุด แล้วรู้สึกโดนใจน้องที่สุด
คือเรื่องผลกรรม
เรื่องผลกรรม
นะครับ แล้วก็ มนุษย์คนเราเราหนีความตายไม่ได้
อืม ค่ะ แล้วถ้าฟังวันนี้เรารู้สึกว่าเราใช้ชีวิตง่ายขึ้นไหมคะ
อ่าใช้ชีวิตง่ายขึ้นครับทำให้ชีวิตเราราบรื่น
ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ค่ะขอบคุณ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะหนูขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ วันนี้ได้มาฟังธรรมกับอาจารย์เบียร์รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ได้ความรู้ได้ความ อ่า ใหม่ๆที่ว่า ท่านเป็นคนที่ใช้คำพูดที่ถูกใจเด็ก
อ๋อ ค่ะ
คือเด็กจะได้ฟังถ้าพูด แบบแบบเก่าๆนี่ก็ ก็เด็กไม่ค่อยอยากจะฟัง ท่านคือคือมีอุบายท่านมีอุบายคำพูดที่ใช้ให้เด็กได้โดนใจ
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
หาของหายากครับหายาก
ค่ะ วันนี้คุณพี่ได้ฟังนี่ธรรมะข้อไหนของอาจารย์ที่สอนในวันนี้แล้วแบบ อ่า เข้าใจ อ่า เข้าใจง่ายที่สุดค่ะ
ที่ลงถามมาแล้วว่า ปัญญาคืออะไร ปัญญาที่ที่ในอริยสัจสี่นะ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคมรรคมีองค์แปด คือคำแรกที่ได้ที่ในมรรคแปดคือสัมมาทิฏฐิ เห็นชอบเห็นลุงก็ถามว่าเห็นอะไรครับ อะไรคือความเห็นเห็นเห็นยังไงเห็นชอบ คนส่วนมากก็จะถามว่าเห็นอะไรอ่ะ ท่านอธิบายว่าให้ฟังว่ามันเห็นความถูกต้องเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ลุงเองก็อยากจะ อธิบายเยอะแต่ ทำให้เห็นว่า ท่านพูดเนี่ย มันมันถูกใจ
ถูกใจใช่ไหม
หลายๆคน
ค่ะ
แล้ว ทำให้เราเห็นเข้าใจว่าเนี่ย บางทีเราเรารู้อะไรทุกอย่างแต่อยากจะให้คนคนรู้ตามเนี่ยมันยาก
อืม
ท่านมีอุบายที่จะสอนธรรมมาให้คนเข้าใจ
อืม
และท่านฉลาดที่ว่าจะตอบโต้กับ เด็กที่ มัน คิดไม่ดีอะไรทันทีทันควันนะก็ให้เด็กเข้าใจง่ายๆ
อืม
ได้ดีขึ้นนะ
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณมากๆ
มีไหมมีไหม
อา ค่ะ ก็งั้นคำถามสุดท้ายนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ฟังกับอาจารย์แล้ว ถ้าเกิดคิดว่าจะเริ่มฝึก ฝึกทำนี่จะเริ่มฝึกจากอะไรก่อนคะ?
เอาพอดีลุงปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
คือลุงมาวันนี้คืออยากจะมา สัมผัสกับอาจารย์ว่าที่ลุงรู้มาปฏิบัติมามันตรงกันไหม
อืม ค่ะ
อิทธิบาทสี่ ฉันทะความพอใจวิริยะความเพียร ใจมีจิตจดจ้องปัญญา เข้าใจในสิ่งที่ทำ
ค่ะ
ที่ลุงพูดเมื่อกี้นี่ว่า ฉันทะความพอใจฉันพอใจคืออะไร อย่างเพราะอย่าง เราชอบผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยถ้าเราพอใจ อะไรก็แล้วแต่ สิ่งนั้นจะต้องสำเร็จไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ค่ะ
อย่างเราเรียนหนังสือเราทำอะไรแล้วแต่ธุรกิจเราที่เราต้องทำเนี่ย คือความพอใจเกิดขึ้นเนี่ยมันสำเร็จไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อไปคือวิริยะความเพียร เพียรคือ เนี่ย
ค่ะ
เพียรและจิตจดจ้องกัดมันก็ปู
ค่ะ ค่ะ
หนีบไม่ปล่อยปล่อยทิ้งขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
แล้วถ้าปัญญาก็ ใช้พิจารณาให้เข้าใจ
ค่ะ
สังเกตสิ่งนั้นให้เข้าใจว่า อะไรมันเป็นปัญหาอะไรก็แก้ไขได้
ได้ค่ะ
วันนี้มาฟังธรรมะนี่เข้าใจคือคือคุยกับคนที่รู้ธรรมะคือเขาจะมั่นใจว่า สิ่งที่เราทำไปไม่ผิด
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ถูกต้อง
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
อ่าทุกคนพวกมึงฝากด้วยร้านอาหารคนตื่นธรรมครัวตื่นธรรมนี่ทุกอย่างเลยสินค้าทุกอย่างน้ำพริกเผาน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำ มะม่วงอบแห้งคางกุ้งทอดกรอบหนังไก่ทอดกรอบมะม่วงอบแห้งสามรสชาตินะทุกคนพริกเกลือกะปิ original แล้วก็หมูทอดสองรสชาติ เค็มนัวกับหวานกลมกล่อมห้าร้อยกรัมทุกอย่างตอนนี้เรามีขายใน Shopee แล้วนะทุกคนฝากกดไว้ที่ลิงก์ Shopee ข้างล่างนี้ด้วยใครยังไม่รู้ช่องทางในการจัดจำหน่ายลิงก์ Shopee มีคูปองมีส่วนลดมีโค้ดเยอะมากให้พยายามช่วยกันไปซื้อที่ Shopee เยอะๆมีส่วนลดเยอะเวลามีอะไรก็ฝากเอาไปปักฝากเอาไปขายไปกินคอมมิชชั่นอะไรไปแล้วอย่าลืมเสื้อยืดคนตื่นธรรมเสื้อยืดคนตื่นธรรมกระเป๋าผ้าคนตื่นธรรมเสื้อโปโลคนตื่นธรรมมีในตะกร้าทั้งหมดเลยกดที่ลิงก์ Shopee กดที่ลิงก์ Shopee อย่าลืมกดนะจ๊ะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องนี้ด้วยคนตื่นธรรมช่อง YouTube ทุกคนฝากกดติดตามไว้ตอนนี้เรากำลังจะใช้ประโยชน์จาก YouTube จะได้เป็นประโยชน์ในการเผยแพร่พระศาสนาต่อไปลิงก์ข้างล่างลิงก์ Shopee กดได้เลยมีโค้ดส่วนลดเยอะแยะมากมายฝากทุกคนกดซื้อสินค้าคนตื่นธรรมด้วยจ้ะ